มาริโออ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสมพงษ์วงศ์นายครับ
เป็นมุกนะ
วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องตลกนะครับ
หน้าตาไม่
บางคนอาจจะไม่ตลกนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะได้ยินมาแล้วนะครับ
ตลกแน่นิ่ง
เรื่องแรกนะครับ เรื่อง
ใครวะ
ลูกทั้งสามคนนะครับ
เฮ้ยคุณว่ะ คุณมึงอะ
แม่คนหนึ่งนะครับมีบุตรอยู่สามคน เป็นผู้ชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ
เฮ้ย
วันหนึ่งนะครับแม่ได้ถามกับลูกทั้งสามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะครับ
ใช่ ใช่ผมวะ
ลูกผู้ชายคนแรกบอกว่าอยากเป็นทหารนะครับเพราะว่าโตขึ้นจะได้ปกป้องประเทศชาติ อีกผู้ชายอีกคนนึงก็บอกว่าอยากเป็นหมอนะครับเพราะว่าจะได้รักษาคนไข้ที่ปากดีนะครับ แม่ก็บอกว่าดีมากแล้วก็ถามลูกสาวอีกคนนึงว่าแล้วลูกล่ะโตขึ้นอยากเป็นอะไร ลูกสาวก็ตอบว่า อยากเป็นคนใช้ แม่ก็งงนะครับแล้วก็ถามไปว่าทำไมอยากเป็นคนใช้ล่ะ ลูกสาวก็บอกว่าที่อยากเป็นคนใช้เนี่ยเพราะว่า พ่อจะได้กอดบ่อยๆครับ
ฮะ ฮะปล่อยไปก่อน ได้โอเคโอเค
อีกเรื่องนะครับ แม่คนหนึ่งมีลูกสาวอยู่สามคนนะครับ ลูกสาวทั้งสามคนเนี่ยได้แต่งงานพร้อมกันแล้วก็ได้เข้าห้องหอที่อยู่ติดกันสามห้องนะครับ
ตัวกิ่ง
พอตก กลางคืนเนี่ยแม่ก็ไปแอบฟังห้องของลูกสาวทั้งสามนะครับ พอแม่ไปฟังห้องแรกนะครับก็ได้ยินเสียงว่า
ดูแนวรู้ใจ
ขอโทษขอโทษขอโทษนะครับได้ยินแต่คำว่าขอโทษอย่างเดียว พอไปห้องที่สองนะครับก็ได้ยินแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับ แล้วไปห้องที่สามเนี่ยก็ไม่มีเสียงนะครับพอตกมาอีกวันนึงเนี่ยแม่ก็ถามลูกว่า ทำไมเมื่อคืน ลูกทั้งสามพูดแต่คำว่าขอโทษขอบคุณแล้วก็ อีกคนแล้วไม่พูดอะไรเลยนะครับ ลูกสาวคนแรกก็ตอบไปว่าที่พูดแต่คำว่าขอโทษเนี่ยเพราะว่าแม่เคยสอนไว้ว่าถ้าเกิดเอาขาเนี่ยไปโดนคอใครเนี่ยก็ขอโทษใช่ไหมครับ
อะไรนะ อ๋อ
พออีกคนนึงนะครับก็ที่บอกว่าขอบคุณเนี่ยเพราะว่าแม่เคยสอนไว้ว่าถ้าเกิดใครทำอะไรไม่พอใจเนี่ยต้องขอบคุณนะครับ
อ๋อ
คนที่สามนะครับก็บอกว่าที่ไม่พูดเนี่ยเพราะว่าแม่เคยสอนว่า ถ้าเกิดมีอะไรอยู่ที่ปากเนี่ยห้ามพูด
อ๋อ โอ้ย อะไรอ่ะ ตลกหน้านิ่งครับตลกหน้านิ่งโอ้โห ยอดยอด โหเงา โอ้แก้วเอ๊ะเจอบอมเจอบอมโอ้โห เออ หอยหอย
เลขที่21ครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูด
พูดอะไรวะ
ครับผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนอุตรดิตถ์ครับซึ่งเป็นโรงเรียนชายแห่งแรกของผมครับ
ว้า
โรงเรียนอุตรดิตถ์ครับเดิมชื่อว่าโรงเรียนชายล้วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
โรงเรียนของเราเนี่ย
มีอักษรย่ออ7อ7ครับสีประจำโรงเรียนก็คือสีน้ำเงินชมพูครับ ตราประจำโรงเรียนเป็นตราพระแท่นศิลาอาสน์ครับแล้วก็มี แฉก5แฉกครับ ก็ เดิมครับโรงเรียนอุตรดิตถ์ก็เป็นโรงเรียนชายครับรับเฉพาะนักเรียนชายแต่ว่าตอนนี้ครับก็จะรับนักเรียนหญิงในส่วนของชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ แต่ในส่วนมัธยมศึกษาตอนต้นก็ยังเป็น ชายล้วนอยู่เหมือนเดิมครับ ก็โรงเรียนอุตรดิตถ์เขาก็จะเปิด รับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ครับ โดยระดับชั้นละ10ห้องห้องละ45คนครับ ก็มีคำ คติประจำโรงเรียนครับสู่วิชาโนทรสันติผู้รู้ดีผู้เกิดครับก็ มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ ครูมี ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ครับจำได้ นักเรียนประมาณ 2-3 พันนี่แหละครับ
โอ้ย เนี่ยเป็นมุกอ่ะเป็นมุกอ่ะ อะไร จะเรียน2-3 พันกว่าคนก็5,000คน2-3 พันก็2กับ3ก็เป็น6เลยครับแค่6,000ครับ
การพูดของเรียนวันนี้นะคะ